หอมเอ่ย หอมดอกกระถิน นี่ อ้าว สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปอ แหม ทำเป็นตกใจเจอกล้องเจอท่านผู้ชม จริงๆ รู้อยู่แล้ว <laughs> ว่าเรามาถ่ายรายการ โธ่ ช่วงนี้ช่วงอะไรปอ
ปอกับฝัน ลิ้นกับฟัน ช่วงนี้กลับมาละ
ช่วงนี้กลับมาละ
สะดวกหน่อย ก็กลับมา
แต่ว่าบรรยากาศเนี่ย ก็จะเห็นมันแตกต่างไปนะครับท่านผู้ชม
ครับ
บรรยากาศเราตอนนี้ทำไมมาอยู่ในเถียงนา
กลิ่นโคลนสาบควาย
ของยายเนียนเปล่าไม่รู้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs>
อันนี้เถียงนาแถวจิตอารีนั่นแหละ
ครับ ก็จะเรียกกระต๊อบหรือกระท่อมก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามสะดวกเลย
ถูกต้องครับ
นะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเรามาอยู่ที่นี่ เทปนี้เป็นเทปที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง สส นะครับ ที่กำลังจะมีถึงในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้
ครับผม
บรรยากาศตรงเนี้ยเนี่ยเป็นสถานที่ที่กลุ่มคนที่เปอร์เซ็นต์สูงอ่ะ ทั้งในลำปางเอง ประเทศชาติของเราเองเนี่ย
ถูกต้อง
จะต้องไปเลือกตั้งลงคะแนนให้กับ สส นั่นก็คือกลุ่มเกษตรกรนะครับ
พี่น้องชาวนาของเรานี่แหละ
ใช่นะครับ เราก็เลยมาบรรยากาศสบายๆ แถวเถียงนา
ก็กว่าจะหาสถานที่ได้นะ
แต่จริงๆ นี่ก็บ้านเราแหละ เราพูดเลย
เนี่ย
ก็อยู่ตรงนี้กัน
เสื่อผืนหมอนใบ
เนี่ย ไม่มีอะไร เอานี่ลงมาก็เป็นเตียงนอน
เวลาผมขึ้นไปนอนก็จะง้อเข้าหากันหนัก
<laughs> นี่แหละครับบรรยากาศสบายๆ อย่างนี้กับปอกับฝันลิ้นกับฟัน เดี๋ยวปอเขาจะมาแนะนำตัวผู้สมัคร สส ดีเบตกันเลย
อ้าว
นะครับ ของลำปางมี 4 เขต มีใครบ้างปอ
อ่ะ เริ่มประกันเร็วๆ เลยนะครับ ขอยืมหนังสือพิมพ์ลานนาโพสต์มาพูดหน่อย เขต 1 นะฮะ คุณขนิษฐา นิภาเกษม ประชาธิปัตย์ สมโภชน์ สายเทพ เพื่อไทย
ครับ
พิชยุทธ ณ ลำปาง ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดิน เขต 2 นฤทร ถาคำฟู ชาติไทยพัฒนา มัธยม นิภาเกษม ประชาธิปัตย์
รับปริญญาไหม
วาสิทธิ์ พยัคฆบุตร เพื่อไทย
ครับ
กิติรัตน์ ทิพยวรรณ ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดิน เขต 3 นะฮะ จรัสฤทธิ์ จันทรสุรินทร์ เพื่อไทย นคร โยธาวงศ์ ชาติไทยพัฒนา
ครับ
ชาวยุทธ ชาวกิจโสภณ ประชาธิปัตย์ วนิชยา ถีนารักษ์ ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดิน
ครับ
พันตำรวจเอกโอภาส จันทร์ปิง พรรครักสันติ
ครับ
เขต 4 นะฮะ อิทธิรัตน์ จันทรสุรินทร์ ชาติเพื่อไทย
ครับ
นิคม ชาวกิจโสภณ ประชาธิปัตย์ มนคน อินปิก ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดิน สิริจันทร์ สิทธิกัน เครือข่ายชาวนาแห่งประเทศไทย ชื่อพรรคนะฮะ
ทั้งหมดก็มี 4 เขต
ครับผม
ชื่อเสียงก็คุ้นหูกันบ้าง ไม่คุ้นหูกันบ้าง บางคนก็หายไปนาน แล้วก็กลับมาใหม่
ถูกต้องครับ
บางคนก็ครั้งที่แล้วสมัคร ครั้งนี้ไม่สมัคร บางคนก็มาสมัครต่อนะ บางคนก็ใหม่ไปเลย
ใช่
นะครับ ก็เดี๋ยวเขาก็จะมีการหาเสียงกันอยู่เรื่อยๆ นะ
ถูกต้อง
ก็ฟังนโยบายเขาว่าเขาพูดอะไรแล้วมีความเป็นไปได้ว่าสามารถทำจริงได้ไหมนะครับ สิ่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะ
ถูก คือต้องคิดเองแล้วก็ทำเอง ไม่ใช่ให้คนอื่นมาคิดให้
อะไรนี่คุณเอียงข้างอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้เอียง ผมคิด ผมพูดไงว่าคือนโยบายเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วก็ทำด้วย อะไรอย่างนี้
แล้วคิดใหม่ทำใหม่ไหมฮะ
ก็ทำ ถ้าทำได้ก็ทำดี
อ๋อ <laughs> โอเค เราเป็นกลางนะครับ ไม่พูดถึงอะไร
ถูกต้อง
เอาล่ะ เราพูดให้ความรู้กันดีกว่า เพราะว่าหลายคนก็ถามผมมา
อ้าว ว่า
นะ ว่า เอ๊ะ ทำไมลำปางถึงมีสี่เขตนะครับ แล้วก็ระบบการเลือกตั้งแบบใหม่ในตอนปี 54 เนี่ย ที่เพิ่งประกาศออกมาจากการแก้รัฐธรรมนูญครั้งที่ 1 เนี่ย ของปี 54 เนี่ย ทำไมมันมีลักษณะระบบของมันเป็นยังไงนะครับ ก็จะได้มาบอกกัน
โอเค
นะ ทำไมถึงมีสี่เขตนะปอ
สี่เขตก็คือแบ่งจากจำนวนประชากร <laughs> ใช่ไหม ประชากรจังหวัดลำปาง ประชากรทั้งประเทศของเราเนี่ยมี 64 ล้านคน
ครับ
ครับผม พอแบ่งมาเป็นประชากรหารมาลงตัวแล้วลำปางเนี่ยมีอยู่ 700,000 กว่าคน
ใช่
ก็พอหารมาก็จะได้เหลืออยู่ 170,000 คน ก็เลยแบ่งเป็นสี่เขต
ใช่ แล้วเวลาเขาหารเนี่ยก็ต้องบอกเท้าความไปถึงนี่ก่อน
เท้ามา
ก็คือ โอ้ เท้าความไปถึงนี่ก่อน ก็คือจำนวน สส เนี่ยในล่าสุดเนี่ยมี 500 คนนะครับแบ่งเป็นปาร์ตี้ลิสต์หรือบัญชีรายชื่อหรือสัดส่วนเนี่ยแหละ
500 375 คน
125
คน
คุณกลับมาแล้ว
กลับกัน
125 คนนะครับ ปาร์ตี้ลิสต์ แล้วก็ส่วนที่จะเอาเข้ามาเลือกตั้งกันเนี่ย
โอเค
เลือกตั้งกันก็มีอยู่ทั้งหมดอยู่ 375 คน
ใช่ เมื่อก่อน
แล้วก็ไปหารกับ 64 ล้านคนของคุณเนี่ย
คือเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น สส 400 ปาร์ตี้ลิสต์ 100
ครับ
เขาเลยเรียกว่าสภา 500 จากนี้เปลี่ยนไปละ เป็น สส 375
ครับ
ปาร์ตี้ลิสต์อีก 125
ใช่
ปาร์ตี้ลิสต์คือเลือกพรรค สส คือเลือก แบ่งเขตคือเลือกคน
ใช่ครับ ก็คือทั้งหมดเนี่ยของลำปางมีอยู่ 700,000 กว่าคนนะเพราะฉะนั้น
ครับ
170,000 คนที่เลือกได้หนึ่งคนเนี่ยที่หาร 375 มา มารวมกันของเราก็เลยได้สี่พรรค
สี่เขต
สี่เขต สี่เขตนะครับ แล้วก็เวลาเราเลือกตั้งเนี่ยเราเลือกตั้งง่ายๆเลยตอนนี้นะครับ ก็คือเวลาเราเข้าคูหาเลือกตั้งนะ
ครับผม
เราไม่ต้องจำอะไรให้มันวุ่นวายแล้วครับ พรรคไหนเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 10 เบอร์อะไรก็ตามเนี่ย
ยากเย็น
กาเบอร์เดียวไปเลย
ตกเบอร์ 5 ไป
นะครับ เพราะเดี๋ยวเขาว่าไม่ดีนะ ผมต้องพูดหมดทุกเบอร์เลยเหรอ ไม่ว่าจะเบอร์อะไรก็ตามเนี่ย เราก็กา สมมุติเป็นเบอร์ A นะครับ อยากจะเลือกคนก็เลือก A
เลือกพรรคเดโมแครตไป
นะ อยากจะเลือกพรรคนะครับ หรือปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย ก็เลือก A หรือจะ B อะไรก็ได้ คนอย่างหนึ่งพรรคอีกอย่างหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ใจนะครับ หรือว่าจะ no vote ที่คุณไม่อยาก no vote อ่ะ ก็ได้
ก็ได้ แล้วแต่
ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการนะครับ ระบบการเลือกตั้ง ณ ปัจจุบันนะครับ จริงๆเนี่ย เราเลือกตั้งกัน 3 กรกฎาคม
ครับผม
นะครับ แต่ว่าคนที่อยากจะเลือกตั้งล่วงหน้า หรืออยากจะ
หรือติดภารกิจอะไรอ่ะนะ
ไปเลือกตั้งที่นอกเขตจังหวัดที่ตัวเองมีรายชื่ออยู่นะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนได้กับนายทะเบียนท้องถิ่นนะ
ครับผม
วันที่ 13 ถึง 17 มิถุนายนนะครับ ส่วนนอกราชอาณาจักรไม่เป็นไร มันเลยมาละ 2 มิยอ
ครับผม
นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามต้องอย่าลืมนะครับ วันที่ 3 กรกฎาคม เพราะว่าการเลือกตั้งเป็น
หน้าที่
ของปวงชนชาวไทยทุกคน
ครับผม
นะครับ ถ้าไม่ไปเลือกตั้งเสียสิทธิ์นะ สามอย่าง
ครับผม สามอย่าง หนึ่ง ไม่สามารถถอดถอน สส
สวด้วย ได้ อย่างที่ 2 นะครับ ก็ไม่สามารถสมัครสส สวได้ แล้วก็อย่างที่ 3 นี่ก็คือเรื่องของสมัครสท กำนันผู้ใหญ่บ้านท้องถิ่นต่างๆ ก็ไม่สามารถสมัครได้
ถูกต้อง
นะครับ เพราะฉะนั้นเชิญชวนกันไปดีกว่านะ
ครับผม
วันนี้เรามีสาระเยอะเลยนะ วันที่ 3 กรกฎาคมอย่าลืมนะครับ ไปทำหน้าที่ของทุกคนที่คูหาเลือกตั้ง
ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเป็นหน้าที่
ป่ะ
โอเคครับ เราก็จะเกาะติดสถานการณ์ให้นะ วันที่ 3 อะนะ
ครับ
ว่าใครได้เบอร์อะไรได้อะไร พรรคไหนได้ เดี๋ยวเราจะมานำเสนอให้อีกทีหนึ่ง
อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวปอกะฝันลิ้นกับฟันลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะปอ
เทปหน้า
ป่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ